สวัสดีนะคะ วันนี้ มาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำวังเฮือแม่ทะนะคะ เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ หลานๆแล้วก็น้องๆก็หยุดทำงานกันนะคะ ก็เลยมาเที่ยวกันนะคะ วันนี้นะคะ นี่เป็นหลานๆกับน้องสาวนะคะ ก่อนจะเข้าไปก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ ได้ยินเสียง รถแทรกเตอร์ตักหินนะคะ เสียงดังนะคะ วิวสวยมากนะคะ อ่างเก็บน้ำวังเฮือแม่ทะนะคะ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะอำเภอแม่ทะนะคะ อันนี้เป็นน้องชายนะคะที่เดินเข้าไปนะคะ นี่เป็นลูกๆหลานๆหมดเลยนะคะ น้องชายน้องสาวลูกๆหลานๆนะคะ วิวสวยงามนะคะ ต้นไม้ใหญ่เต็มเลยนะคะภูเขาก็สวยนะคะ สวยมากค่ะ วิวสวยงามมากๆเลย น่ามาเที่ยวมากเลยนะคะ เข้ามาแล้วประทับใจเลยนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ มันหน้าฝนด้วยเนาะอากาศเย็นนะคะ มีแพด้วยนะคะ มีแพให้นั่งรับประทานอาหารนะคะ จะนั่งอยู่ในน้ำหรือว่าจะอยู่ที่ ข้างบนนี้ก็ได้นะคะชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะคะ ภูเขาชัดมากเลยนะคะ สวยๆนะคะ มาดูสถานที่จริงแล้วยิ่งสวยนะคะ มีเรือให้เช่านะคะ แล้วมี เสื้อชูชีพให้เช่าด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่เสื้อชูชีพนี้เขาไม่ให้ลงนะคะ ลงไม่ได้ค่ะ อันตรายเนาะน้ำมันลึกด้วย นี่นะคะ เป็นซุ้มอาหารนะคะเนี่ย เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ
พันกว่าปีแล้วนะ เมืองที่เป็นเล่าขานเป็นตำนานดินแดนแห่งความสุขใจ บอกว่าโลกจะหมุนเปลี่ยนเวียนไป เคลางนครบ่ไหว หมุนไปตามเวลา กราบขอพรไว้สา ทุกวัดวาแว่นแควนทั่วดินแดนของเมืองลำปางบ้านเฮา บ่มีทุกโศกเศร้าใจสดใส ขอบารมีคุ้มภัย เมืองลำปางมีแต่ความสุข มนต์เสน่ห์ติดตราตรึงใจไผมาแล้วจะพลันผูกบ่หูใคร บ้านเมืองเก่าอนุรักษ์เรียงรายหนุ่มสาวหญิงใจยิ้มแย้มผิวพรรณผ่องใส ลำปางลำปางเมืองเคลางนครเก่าก่อนยุคสมัยเวลาผ่านไปบ่มีเปลี่ยนแปลงเอาจะแสดงให้โลกได้รู้วัฒนธรรมอันเก่าแก่ มีมาเมินนาน สม กับคำตีเป็นเล่าขาน เมืองตีบ่มุนตามกาลเวลา บ้านเฮามีรถมา พาเที่ยวชมรอบเมือง มีสายน้ำหล่อเลี้ยงชื่อแม่วัง เซรามิกของเฮาเปรียบดุจดัง ของดีที่คนต่างหวัง มาซื้อไปฝากใส่ใจ มนต์เสน่ห์ติดตราตรึงใจไผมาแล้วจะพันผูกว่าหูใคร บ้านเมืองเก่าอนุรักษ์เรียงรายหนุ่มสาวหญิงใจยิ้มแย้มผิวพรรณผ่องใส ลำปางลำปางเมืองเขลางนคร เก่าก่อนยุคสมัยเวลาผ่านไปบ่มีเปลี่ยนแปลง เฮาจะแสดงให้โลกได้รู้วัฒนธรรมอันเก่าแก่ มีมาเมินนาน สมกับคำที่เป็นเล่าขาน ได้ดีได้ดีได้ดีได้ลำปางลำปางเมืองเขลางนคร เก่าก่อนยุคสมัยเวลาผ่านไปบ่มีเปลี่ยนแปลง เฮาจะแสดงให้โลกได้รู้วัฒนธรรมอันเก่าแก่ มีมาเมินนาน สมกับคำที่เป็นเล่าขาน เมืองตีบ่มุนตามกาลเวลา